แหละเขาบอกเรื่องพี่นัท
มึงก็งานมึงค่ะงานมึงค่ะ
มันนานมาแล้วอะ คือจริงๆอะอยากจะบอกทุกคนว่าวันนั้นไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย
เออ
แค่ถ้าทุกคนรู้ว่าเวลาก่อนจะขึ้นไปรับรางวัลอะไรสักอย่าง
อืม
เขาจะมีตัวอย่างละครออกมา
ค่ะ
แล้วก็ตัวอย่างละครเนี่ยก็ ถ่ายทอดฉากที่เป้ย
อ่า
พูดประโยคนั้นก็คือผัวที่ดีคือผัวใหม่
พอดี ไม่เออ
แล้วพอขึ้นไปรับรางวัลเนี่ย ก็ทุกคนได้กล่าวกันหมดแล้วว่า
เออ
นู่นนี่นั่นขอบคุณทุกอย่างอะไรขอบคุณ คือทุกคนกล่าวกันหมดแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากปิดจบที่แบบมันทำให้ทุกคนหัวเราะ
เออ
แต่เราก็ไม่คิดว่า <laughs> ทุกคนจะแบบ
กลายเป็นมีมเป็นไวรัลขนาดนั้น
ชอบหรือว่าเป็นมีมขนาดนี้ก็ไม่ได้คิด
เออ
พอถึงช่วงประกาศรางวัล
<laughs> ตรงนี้แหละมันเหมือนเราขยี้อ่ะพี่เป้ย
คือด้วยความที่เป้ยกับพี่นัทรู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็น้องเชียร์ก็มีความรัก
<laughs> เออ
ก็ไม่กล้าไปแซวน้องเชียร์
อ่าเออ
ก็เลยขออนุญาตแซวพี่ที่สนิทแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยว่าได้ยินไหมคะอะไรอย่างงี้แค่นั้นเอง
เออ เออ ก็คือไม่เราก็ไม่ใช่เป็นสคริปต์ด้วยเพราะว่าเราก็ไปคิดสดตรงหน้างาน
ไม่มีสคริปต์ค่ะทุกอย่างไม่มีสคริปต์ค่ะ
เออ
ก็คือก็มองแล้วอ่ะมีพี่นัทกับเชียร์ก็ต้องเป็นพี่นัท
อ๋อเล็งเป้าไว้แล้วเล็ง
เออ
แล้ว
เป้าไว้แล้ว
คือส่วนตัวสนิทกับพี่นัท
เออ
ก็เลยขออนุญาตพี่นัท <laughs> ไม่ได้ขอหรอกพูดเลย
เออ
คิดว่าพอเราพูดไปคิดว่าพี่นัทจะสะดุ้งเหมือนพี่นัทจะรู้สึกแบบ
คือเอาจริงๆเป้ยก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมอ่ะเป้ยก็คิดว่า
เออ
แบบเหมือนเราแซวกันคือด้วยบริบททุกอย่างอ่ะเวลาเราขึ้นประกาศรางวัลหรืออะไรก็ตามแต่เราก็มีความรู้สึกว่าอยากให้คนที่ชมอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีความสนุกสนานกับการประกาศรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นั่งนิ่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คิดแค่นั้นนะคะ
อ่า อืม เออ เออ
อย่างพี่นัทให้สัมภาษณ์
ซึ่งได้คุยกับพี่นัทหลังจากวันนั้นไหมพี่เป้ยมีทักไปคุยไหมี
ม เจอกันที่ละครเวที
อ๋อ
ก็แซวกัน <laughs> โอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ยากกัน
เออ เออ
แต่พี่นัทก็ให้สัมภาษณ์เขาบอกแอบตกใจไม่คิดว่าประโยคนี้มันจะ
ก็ พอพูดจบอะก็เฮ้ยจะดีหรือเปล่าแต่ทำไปแล้ว
กังวลใจ
เออ
แต่ก็แอบขอโทษพี่นัท
อ่า
ขอโทษนะขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ละครเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่พี่นัทก็ไม่ได้โกรธอะไร
ก็ ให้ ก็ดีใจที่พี่นัทไม่โกรธก็ให้มองเป็นเรื่องของขำ
เออ
อยากให้คุณเป้ยพูดประโยคนี้ทีค่ะ
สนุกสนุกค่ะ
อ่ะ
อะไรเนี่ยผัวใหม่ใกล้ฉัน
ไม่ใช่
อยู่ไหน
อ่ะผัวที่ดียังไงคะพี่เป้ย
ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
เออ
แต่เอาจริงๆอ่ะไม่มีผัวไม่เป็นไรนะคะไม่มีเงินน่ากลัวกว่าค่ะ
เออ
ระหว่างที่ผัวที่ดีคือผัวใหม่และผัวใหม่ใกล้ฉันอยากได้อันไหนมากกว่ากันคะ
ตอนนี้ก็ต้องผัวใหม่ใกล้ฉันค่ะ <laughs> อุ้ยลืมไปหมอดูบอกว่าให้ปิดวาจาเดือนนี้ห้ามพูดถึงเรื่องผู้ชาย
อ่า ทันไหมล่ะ
ยังไม่ได้ถามเลย
ทันโยทัน
จะถามเรื่องแฟนเด็กหน่อยไง
ก็พูดไปก่อนไงพูดไปก่อนก็พูดรู้สิตีจะทำอะไร รู้ว่าติจะถามอะไรของงดเรื่องผู้ชายนะคะเพราะว่าหมอดูบอกว่าปิดวาจาก่อนค่ะเดือนหนึ่ง
เออ
ทำไมเขาห้ามพูดเพราะว่า
โอ้เดี๋ยวไม่เจอคู่แท้ค่ะ
เออ
อ๋อแสดงว่าปิดเดือนนี้
เพราะเธอก็ให้ปิดอยู่ไง
แสดงว่าเดือนกรกฎาพูดได้
เอาเดือนหน้าค่อยพูดกัน
เออเพราะว่าเปิดตัวเดือนหน้า
ไม่รุนแรง
วิจะพูดพอดีเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ตามนั้นค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ถ่ายรูปนะคะพี่เป้ยพี่เป้ยตรงนี้แม่ตรงนี้นะหนึ่งสอง